เกดนี่เธอช่วยฉันตัดสินใจหน่อยสิว่าฉันจะไปเป็นคุณนายเจ้าของฟาร์มหมูหรือว่าเป็นคุณนายเจ้าของตลาดดี
ดูพูดเขาสิ เขาขอให้เธอช่วยหรือไงฮะ
ใช่ไหมอิจฉาเลยยะ
นี่เธอคิดแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นเลยนะจ๊ะเนี่ย
ไม่รู้ล่ะพรุ่งนี้เจอกันนะแก คุณนิพัฒน์คะ อุศนีมาแล้วค่ะ
นี่คุณยังไม่กลับอีกเหรอครับเนี่ย
คุณนิพัฒน์ป่วยขนาดนี้จะให้อุศนีทิ้งคุณนิพัฒน์ได้ยังไงล่ะคะยิ่งว่ามีคนคอยดูแลอยู่ด้วย
ผมมีคนคอยดูแลอยู่แล้วครับ
คนดูแลคนนั้นก็คืออุศนีคนนี้ยังไงล่ะคะคุณนิพัฒน์ อุ้ย ตัวร้อนจังเลยค่ะคุณนิพัฒน์ อุศนีเช็ดตัวให้ดีกว่านะคะมาค่ะ คุณสอดเสื้อให้ค่ะ
ไม่ต้องครับ
แต่ถอดเสื้อให้ค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องเกรงใจกับคุณนิพัฒน์เดี๋ยวเช็ดให้ทุกซอกทุกมุมเลยค่ะพี่พอ
ไม่ผมขอพักผ่อนดีกว่าครับไม่ อยาก
พี่พอ
ล คุณลิสา
ลิสาขอโทษค่ะที่มารบกวน
เฮ้ยอิสาเดี๋ยวก่อน
ตัวร้อนจี่เลยอะ ลุกพรวดพลาดแบบเมื่อกี้ก็ต้องล้มสิคะ
ถ้าพี่ไม่ลุกไปแบบนั้นน่ะ ลิสาก็หนีพี่ไปอีกสิ
พอก็มีคนดูแลอยู่แล้วนี่คะ ลิสาก็คงไม่จำเป็น
แต่ถ้าไม่ใช่ลิสานะพี่คงไม่รอดหรอก
พี่พอก็พูดเกินไป
คุณนิพัฒน์ค่ะอุศนีมาแล้วค่ะ เอาผ้าเช็ดหน้ามาด้วยนะคะ
อุ้ย ผ้าเปียกขนาดนี้ จะเช็ดหน้าได้ยังไงคะมันต้องบิดให้แห้งกว่านี้หน่อยนึง
คุณนิพัฒน์คะ ดื่มน้ำเย็นๆให้ชื่นใจดีกว่านะคะ
เดี๋ยวนะคะ คือน้ำเย็นๆเนี่ย เขาไม่ให้คุณป่วยทานกันนะคะอย่างเป็นไข้แบบนี้ต้องทานน้ำอุ่นดีกว่าค่ะ
พี่บอกแล้วถ้าลิสาไม่อยู่อ่ะพี่คงไม่รอดแน่ๆเลย
คุณนิพัฒน์คะทานอะไรหรือยังคะเดี๋ยวอุศนีไปหาอะไรให้คุณนิพัฒน์ทานกันดีกว่านะคะ
ไม่เอาครับ
ไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องเกรงใจนะคะอุศนีไปทำอะไรให้ทานแป๊บเดียวค่ะเดี๋ยวมานะคะ เสร็จแล้วเหรอเนี่ย
ใครว่าจะป้อน
กินเองก็ได้
ทานช้าขนาดนี้5 ทุ่มคงไม่หมดมั้งคะ
แค่นี้ก็ลงก้นแล้ว
อะไรนะคะ
ป่าจ้ะ
ยังร้อนอยู่เลยอะค่ะเดี๋ยวลวกปาก
ยังไม่หายร้อนอีกเหรอ
อันนี้แกล้งจริงค่ะ
อย่างเงี้ย5 ทุ่มครึ่งก็ไม่เสร็จ
ค่ะทานค่ะ
คุณนิพัฒน์คะโจ๊กร้อนๆมาแล้วค่ะ คุณนิพัฒน์คะเปิดประตูให้หน่อยค่ะ
ทำไมไปรษณีย์เข้าไม่ได้อ่ะ
นิสาว่าทานต่อดีกว่านะคะ
อ่า